วัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ MEEN TAEBATU ตู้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  งอ ครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปของมีนะครับผม นะครับวันนี้นะครับเราจะมา unbox ของนะครับนี่ นะครับแล้วก็ซองนะครับผ้านะครับมีทั้งหมดหลายๆชิ้นหลายๆอันเลยนะครับในกล่องนี้นะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีเจ้าตัวนายแบบที่มายืนรออยู่แล้วนะครับนั่นก็คือพวกของนะครับของใช้แล้วก็ของเล่นนะครับสำหรับเจ้าตัวน้องเหมียวนะครับผม เดิมทีนะครับที่เราเลี้ยงแมวอยู่แล้วนะครับก็จะมีพวกถังน้ำนะครับแล้วก็กระบะทรายนะครับถังอาหารนะครับที่ไว้ใส่ของกินนะครับให้น้องแมวเรานะครับแต่วันนี้นะครับผมเราไปถึงอีกระดับหนึ่งนะครับผมในการช้อปปิ้งนะครับเสียเงินให้แมวนะครับในช่วงโควิดนะครับเราไม่รู้จะทำอะไรนะครับพวกรายการอาสาพาเที่ยวก็ถ่ายไม่ได้นะครับเพราะโควิดหนักมากนะครับก็เลยอยู่ห้องนะครับไม่รู้จะทำอะไรเลยก็ได้เผาผลาญเงินนะครับผม เผาผลาญเงินที่มีอยู่หมดเกลี้ยงเลยนะครับนี่สำหรับเจ้าตัวแมวนะครับนี่ได้ตัวแมวมาตัวหนึ่งนะครับสำหรับการ อยู่หอนะครับในช่วงโควิดนะครับผมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาให้ดูนะครับผม ปึ๊บ นี่เลยตัวหนึ่งของผมนะครับผม นี่ เป็นสายพันธุ์สกอตติชนะครับผมตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่นะครับผมเพิ่งตั้งท้องได้1 เดือนนะครับผม ชื่อว่าน้องอะไร ครูอย่างเดียวเลยอารมณ์เสียนะครับช่วงนี้ เพราะตั้งท้องอยู่นะครับชื่อว่าอาหมวยนะครับผมเพราะพ่อแม่ของน้องนะครับเป็นคนจีนนะครับคนเลี้ยงนะครับทั้งผู้ชายก็เป็นคนจีนแล้วก็ผู้หญิงก็เป็นคนจีนนะครับที่เป็นคนเลี้ยงน้องครับและผมก็รับน้องมาเลี้ยงต่อนะครับผมส่วนน้องอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อน้องเลโก้นะครับผม มาโชว์ตัวหน่อยเลโก้นี่นะครับ เลโก้นะครับผมเป็นบริติชนะครับเพศผู้นะครับผมอายุ6 เดือนเป๊ะเลยนะครับผมส่วนอาหมวยนะครับอายุ1 ปี 1 เดือนนะครับผมตอนนี้ตั้งท้องเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันว่าของที่เราซื้อมาในวันนี้นะครับผมจะมีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูอย่างแรกก่อนนะครับผม นี่มี2ชิ้นนะครับผมในถุงนี้ เรียบร้อย นี่นะครับของชิ้นแรกนะครับ เป็นที่ดักทราย แมวนะครับเพื่อนๆนี่ราคา185 บาทนะครับเพื่อนๆนี่จะมีหลายสีนะครับจะมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีชมพูสีเทานะครับแต่ผมได้สั่งเป็นสีดำนะครับสามารถถอดออกได้ เพื่อนๆสามารถถอดออกได้นะครับ เวลาแมวออกจาก ห้องน้ำแมวนะครับออกจากกระบะทรายก็จะมาเหยียบตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ดักทรายทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ต่อได้นะครับ อย่างที่2คือนี่เลยแผ่นรองนอนนะครับ เจลเย็นนะเพื่อนๆราคาอยู่ที่ 49 บาทนี่ขนาดของมัน <laughs> โคตรเล็กโคตรเล็กมากเลยนะเพื่อนแต่สั่งไปนะครับเล็กๆแบบนี้นะครับเพราะ อยากจะเอามาใช้ก่อนนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันไว้ทำอะไรนะเพื่อนเห็นเขารีวิวว่าเวลาแมวชอบมานอนตรงนี้ครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเย็นเหมือนในคลิปไหมนะครับ เพราะถ้าอากาศเย็นปุ๊บตัวเจลมันก็จะสะสมความเย็นนะครับทำให้อากาศในนี้นะครับ เย็นแมวก็จะได้ นั่งนอนสบายนะเพื่อนมาต่อไปกล่องใหญ่ของเรานะครับ กล่องชิ้นที่2นะครับ มาแล้ว มาเพื่อนชิ้นที่3นะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับสำหรับกล่องชิ้น2นะครับผมนี่เลย ชิ้นที่3ก็คืออุโมงค์แมวนะครับอยู่ที่119 บาทนะครับผมต่อไปกล่องชิ้นที่4คือนี่ ที่ตักขี้แมวนะเพื่อนนี่ราคาอยู่ที่12 บาทนะครับเพื่อนนี่ทนด้วยหนาด้วยนะเพื่อนชิ้นต่อไปชิ้นที่5นะคือ งงใช่ไหมมันคืออะไรมันคือ ที่ใส่อาหารแมวนะครับเพื่อนนี่เราจะเอาไว้ใส่น้ำก็ได้เพื่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราใส่เป็นอาหารแมวแล้วกันนะครับเพื่อนๆอันนี้นะมันปรับระดับได้นะครับมันจะทำให้โค้งๆนะครับจะทำให้เวลาแมวกินอาหารนะครับผมมันก็จะโค้งนะครับตามสรีระของแมวนะครับทำให้รูปทรงของแมวนะครับไม่เสียสุขภาพนะครับแล้วก็ไม่เสียสมดุลร่างกายนะครับทำให้ร่างกายดีนะเพื่อนๆนี่ วิธีการประกอบนะครับเหยียบใส่เข้าไป เรียบร้อยนะเพื่อนนี่มันจะงอขึ้นมานะครับผม45 องศานะเพื่อนรูปทรงก็น่ารักนะครับเหมือนหน้าแมวนะเพื่อน นี่เลยอันนี้เหมือนขาแมวนะเพื่อนแล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่ใส่อาหารเป็นรูปหน้าแมวนะฮะนี่แพ็คคู่นะครับผมต่อชิ้นนะครับชิ้นละ45 บาทนะครับ2ชิ้นก็ราคา90 บาทนะเพื่อนนี่มาดูชิ้นต่อไปนะครับผมชิ้นที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเพื่อนนี่มันก็คือที่ดัดขนแมวนะเพื่อนเอาไว้ลูบนะครับขนน้องนะครับผมโดยการใช้มือนะครับลูบคล้ำนะครับตามลำตัวนะครับแล้วขนมันก็จะติดมือนะเพื่อนนี่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวด้วยนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงไหม นะครับใส่เข้ามือเป๊ะนะครับรูปน้องนะครับแล้วขนก็จะติดตามถุงมือนี่นะครับเพื่อนราคานะครับอยู่ที่18 บาทนะครับ18 บาทเท่านั้นนะครับต่อข้างแล้วก็มาดูของชิ้นต่อไปนะเพื่อนก็คือเจ้าตัวที่ตัดเล็บแมวนะเพื่อนนี่สีฟ้าฟ้านะเพื่อนแล้วก็มีที่ขูดเล็บแมวด้วยนะครับผม ออย กับคนก็ใช้ได้นะเพื่อนอันนี้นะครับแล้วก็นี่กรรไกรตัดเล็บแมวนะเพื่อน นี่ ราคานะเพื่อน69 บาทนะเพื่อนนี่ ต่อไปนะเพื่อนชิ้นสุดท้ายนะเพื่อนก็คือชิ้นใหญ่ของเรานะครับแล้วก็ราคาน่าจะแพงสุดในนี้แล้วเพื่อนนี่นั่นก็คือ เจ้าตัวน้ำพุแมวนะเพื่อนนี่เนื่องจากนะครับแมวเราจะกินน้ำน้อยนะเพื่อนก็เลยต้องสั่งเป็นน้ำพุแมวนะครับผมตามหลักการนะทฤษฎีนะครับแมวนะครับชอบอะไรที่มันเคลื่อนไหวนะเพื่อนแล้วก็น้ำพุเนี่ยเวลามันจะมีน้ำออกจากบาดาลเนี่ยขึ้นออกมาเป็นน้ำพุเนี่ยทำให้น้ำมันเคลื่อนไหวเป็นหยดๆนะครับแมวก็ชอบมามุงดูนะครับแล้วก็จะเลียน้ำนี้นะครับแล้วก็จะกินน้ำนี้นะครับเพื่อนๆทำให้แมวกินน้ำจะ ให้ไม่เป็นโรคนะครับไม่เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตนะครับหรือโรคอื่นๆนะครับตามมานะครับผม นี่เลยสิ่งแรกนะครับที่เห็นก็คือนี่เลย ที่ดักนะครับขนแมวนะครับผมดักสิ่งสกปรกนะครับที่ตกลงมาในน้ำพุนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวกรองของมันนะเพื่อนๆนี่1 2 3 ชิ้นแล้วก็ในถุงนี้นะครับเป็นพวก มอเตอร์นะเพื่อนเดี๋ยวเราจะลองประกอบกันดูนะครับดูซิว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่นะเพื่อน โอเคนะเพื่อนเราก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนนี่ลืมบอกไปราคาน้ำพุนะครับผมเครื่องละ239 บาทนะเพื่อนนี่ทำการใส่น้ำนะผมอันนี้เป็นน้ำ1 ลิตรนะครับผม แต่เราจะยังไม่ให้แมวกินนะเพื่อนเดี๋ยวเราแค่มาเปิดนะครับว่ามันใช้ได้หรือไม่นะครับเพราะมันยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเพื่อน จะมีคราบพลาสติกนะครับกินอะไรพวกนี้นะครับ มาหัวนี้เป็นหัวชาร์จนะครับของมือถือนะเพื่อนมันไม่ได้แถมมานะครับมันแถมแค่สาย USB เท่านั้นนะเพื่อน โอเคทำการเสียบนะครับผม1 2อ๋อ นี่เพื่อนเป็นน้ำพุนะเพื่อนเราก็ปรับได้ไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้นะเพื่อนนี่แล้วแมวนะครับก็จะมาเลียตรงนี้เลยเพราะมันเคลื่อนไหวนะเพื่อน แล้วก็สามารถถอดนี้นะให้มันกลายเป็นน้ำพุนะครับแบบน้ำบาดาลผุดออกมานะเพื่อน นี่เลยแมวน่าจะชอบแน่นอนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับหลังจากทำความสะอาดล้างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าแมวจะมากินหรือไม่นะเพื่อนนี่มาดูของชิ้นต่อไปต่อนะครับว่าแมวจะชอบหรือไม่นะครับและจะใช้งานได้หรือไม่นะเพื่อนไป ยกตัวอย่างนะครับถ้าเราเป็นแมวนะเพื่อนก็ทำการเหยียบตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมา ติดตรงนี้นะครับจะมีการ ทิ้งนะครับพวกทรายแมว นะครับดักทรายแมวที่มันติดพื้นนะเพื่อนพอมันติดพื้นปุ๊บ สามารถแกะออกนะเพื่อนหรือไม่ก็เทใส่เหมือนเดิมได้เลย นี่เลยเปิดฝาของมัน เท ทีนี้มันก็จะออกนะครับสะอาด ที่ลูบขนแมวนะ ติดเยอะมาก เราทำการ ล้างเรียบร้อยนะเพื่อนนี่ตอนนี้มีเจ้าถิ่นมาจองแล้วนะเพื่อนก็คือเจ้าน้องเลโก้ของเรานะครับส่วนอาหมวยนะครับอยู่ในนี้นะครับ
อะไรกันคะเนี่ย
อาหมวยน้อยของเรานะครับนี่
ถ่ายอะไรกันเหรอ
อาหมวย
งงไปหมดแล้วอ่ะ
อาหมวย โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับมาเลโก้ นี่
ครับพ่อ
นี่ มองดูแล้วมองน้ำที่เคลื่อนไหวแล้วยังไม่ได้กิน
พ่อซื้ออะไรมาครับเนี่ย มาเดี๋ยวผมลองให้ งำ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 เอ้ย พ่อ มันไม่อร่อยเลยอ่ะ มันจืดเหมือนเดิมเลยอ่ะ พ่อซื้ออะไรมาตั้งแพง พี่หมอมากินสิ ไหนมันคืออะไรเหรอ เดี๋ยวพี่ลองให้
โอเคเมื่อถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับด้านล่างนี้นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ